ฝันเห็นเครื่องดนตรี เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะได้ข่าวคราวจากเพื่อนเก่านะครับ เรื่องราวเก่าๆ รวมถึงคนรักเก่านะครับ สถานการณ์ในชีวิตนะครับ โดยทั่วไปนั้นนะครับ ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมๆ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ อาจจะเป็นช่วงที่ท่านนึกถึงอดีตนะครับ คิดถึงความหลังเก่าๆนะครับ ที่ผ่านเลยไปแล้วนะครับ เรื่องการงานก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่สบายๆนะครับ สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ความก้าวหน้าก็ยังอาจจะไม่ชัดเจนนักนะครับ ในเรื่องของการเงินครับก็ถือว่านะครับ พอมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเข้ามาเยอะให้เหลือเก็บมากนักนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ หากท่านยังเป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสที่พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ หาก ท่านนะครับเคยเลิกลากับใครไปนะครับ ก็มีโอกาสที่กลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ มีโอกาสที่จะความรักนะครับ กลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนในคนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับ ก็ระยะนี้เป็นระยะเวลาที่ท่านจะอบอุ่นใจนะครับ แล้วก็มีความสุขสมหวังในชีวิตรักมากขึ้น ใบที่สองนะครับ ท่านจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้น มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของท่านให้ดีขึ้น ให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือนะครับ จาก เจ้านายนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับ ทำให้ท่านเองมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ในเติบโตในสายงานมากกว่าเดิมนะครับ รวมไปถึงนะครับ บางท่านอาจจะมีโอกาสนะครับศึกษาต่อนะครับ บางคนอาจจะไปถึงปริญญาเอกเลยก็ได้นะครับ เมื่อเลือกไพ่แบบนี้นะครับ การเงินก็จะมีความ พยายามในการปรับปรุงสถานการเงินให้ดียิ่งขึ้นนะครับ มีแนวโน้มจะเริ่มมองเห็นอนาคตในด้านการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับ ทำการเงินได้อย่างจริงจังนะครับ ความรักนะครับ ก็ถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสเจอคนที่มีอายุมากกว่านะครับ มากกว่าเท่าไหร่มากกว่า สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีเข้ามาในชีวิตของท่าน ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านเองอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับหรือมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนอะไรให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องงานก็ มีความคิดว่าอยากได้งานที่ดีกว่านี้หรือว่าก้าวหน้ากว่านี้นะครับหรือว่าได้ตอบค่าตอบแทนต่างๆดีกว่านี้นะครับก็แต่หากว่านะครับท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องการใช้ความคิดสร้างสรรค์หรืองานที่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอก็เหมาะกับท่านในระยะนี้นะครับเพราะว่าท่านมีแนวโน้มที่จะไม่ชอบอะไรที่ซ้ำซากจำเจนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้คือการควบคุมอารมณ์ของตัวท่านนะครับเพราะว่าท่านเองนะครับมีโอกาสที่จะใจร้อนนะครับมีโอกาสที่จะวีนจะเบี่ยงกับคนรอบข้างได้รวมไปถึงนะครับความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายในที่ทำงานด้วยนะครับเพราะว่า ดันไปทะเลาะกับผู้ใหญ่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเติบโตในสายงานไปได้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใจเย็นๆดูดีๆนะครับก็ อาจจะเป็นจากเจ้านายเองที่ค่อนข้างจุกจิกจู้จี้และเอาใจเจ้านายไม่ค่อยถูกด้วยนะครับในระยะนี้ ไพ่ใบที่สี่นะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับในชีวิตก็จะมั่นคงและก็ชัดเจนมากขึ้นกว่าในอดีตนะครับท่านก็จะมีโอกาสเข้ามาในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การเงินการงานก็เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของท่านเลยทีเดียวนะครับในเรื่องงานโดยพื้นฐานแล้วท่านก็จะเป็นคนเก่งนะครับมี การมองอนาคตที่ได้ชัดเจนนะครับถ้าท่านทำอยู่ในองค์กรต่างๆก็จะทำให้องค์กรก้าวหน้านะครับสามารถเพิ่มพูนผลกำไรให้มากขึ้นและตัวท่านก็จะได้โบนัสก้อนโตด้วยนะครับโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จนั้นมีอย่างเต็มเปี่ยมขอให้ท่านลุยเต็มที่เลยนะครับสำหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะครับค้าขายก็ถือว่า ในช่วงนี้นะครับ ท่านจะค้าขายเก่งนะครับมีเงินไหลมาเทมาเลยนะครับการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่ามีโชคทางการเงินนะครับอาจจะได้เงินก้อนหรือปรับเงินเดือนนะครับทำให้การเงินท่านมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นนะครับความรักนะครับ หากคนโสดนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ พบคนรักนะครับที่มีฐานะมั่นคงทางการเงินฐานะมั่นคงทางการงานนะครับ มีความทะเยอทะยานในชีวิตนะครับแต่ว่าการคบกันในช่วงแรกนะครับอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขหก หมายเลขห้า หมายเลขสิบสี่และหมายเลขสิบสี่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขห้าหมายเลขหก หมายเลขสิบสี่และหมายเลขสิบสี่